สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมาสรุปหลังจากที่พีใช้งานกับมือถือไม่เกิน สามพัน บาท ที่โคตรคุ้มค่าคุ้มราคาในปี สองพันยี่สิบสี่ ผมตัวนี้ที่พีเอามาให้ชมวันนี้ เจ็ด ตัว หลังจากพีใช้งานมาคือพีบอกเลยว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้คือราคาคือคุ้มจริงนะครับผม พี่จะขอผมแนบลิงก์ในการสั่งซื้อเพราะว่าหลายคนถามมาเยอะมากว่าซื้อที่ไหนผม พี่ซื้อออนไลน์ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทยประกันศูนย์ไทยทุกตัวผมบางครั้งเนาะราคามันอาจจะขึ้นบางครั้งราคามันอาจจะลงแนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้แนะนำว่าอย่าค้นหาเองให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการสั่งซื้อเพราะว่าบางครั้งเราค้นหาเองอาจเจอของปลอมนะครับแนะนำว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทยปลอดภัยในการสั่งซื้อเพราะพี่ก็กดมาจากสั่งซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปผมวันนี้พี่จะมารีวิวให้ชมว่าในปีนี้มันมีตัวไหนบ้างที่คุ้มกับงบเรทไม่เกิน สามพัน ผมตัวแรกคือเจ้าตัว Tecno Spark สามสิบ ซี มือถือจากเทคโนที่พี่รู้สึกว่าตัวนี้ใช้งานมาโคตรคุ้มค่าผมตัวนี้แรมหกกิกบวกเพิ่มหกกิกกับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกผมตัวนี้ซึ่งบอดี้สามารถกันฝุ่นละอองน้ำที่ ไอ พี ห้าสี่ ลำโพงสองตัวแบบตัว ดี ที เอส ครับซึ่งดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบมากครับหน้าจอให้มา หกจุดหกเจ็ด นิ้ว refresh คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เป็น Android สิบสี่ เวอร์ชันเต็มผมตัวนี้สามารถแบ่งหน้าจอแล้วก็สามารถโคลนแอปพลิเคชันได้ด้วยซึ่ง ซี พี ยู ตัวนี้บอกเลยว่า Helio จี แปดสิบเอ็ด Octa Core ใช้งานถือว่าเพียงพอซึ่ง P ใช้งานมาตัวนี้คือ the best คือคุ้มจริงครับกับในราคาไม่เกิน สามพัน เจ้าตัว Tecno Spark สามสิบ ซี บอกเลยว่าคุ้มจริงครับนะครับผมดีไซน์ในการเก็บ detail ถือว่าสุดจริงใครหามือถือเทคโนงบไม่เกิน สามพัน ยืนยันเลยว่าตัวนี้คือคุ้มจริงครับคุ้มมากๆเลยครับผมตัวนี้มาดูเจ้าตัว HMD Pulse Plus กับมือถือ สองพันสี่ร้อย บาทที่พี่ซื้อมานะครับตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานคือดีมากกับ ซี พี ยู Unisoc ที หกศูนย์หก Octa Core Android สิบสี่ อนาคตสามารถอัปเดตเป็น Android สิบห้า ได้ด้วยซึ่งตัวนี้ดีกรีมาจากโนเกียครับความทนทานในการดีไซน์ของบอดี้ถือว่าทำการบ้านมาดีมาก ซี พี ยู ถือว่าประมวลผลกับเจ้าตัวนี้บอกเลยว่าสเปคดีมากกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านเป็น เอ ไอ Camera ตัวนี้ก็กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านนะครับซึ่งบอกเลยว่าสเปคกล้องมีความใกล้เคียงกันมากนะครับซึ่งพี่ใช้งานมาตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานคือสุดจริงครับใครชอบความอึดทนแล้วก็ซอฟต์แวร์อัปเดตง่าย เอส ดี Power Plus ตัวนี้ตอบโจทย์ครับระบบตัวนี้สปีนัทตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดจากตัว Realme ที่ราคาไม่เกิน สามพัน น่ะ พี่ซื้อมา สองพัน กว่าบาทผมตัวนี้บอกเลยว่าเจ้าตัว RealMe Note หกสิบ เอ็กซ์ นะครับผมตัวนี้กับแรม สี่ กิก บวกเพิ่มอีก แปด กิก เป็น สิบสอง กิกครับผมตัวนี้กับความจุ หกสิบสี่ ซึ่งพี่ใช้งานมาตัวนี้บอกเลยว่ากล้องสเปคดีมาก กล้องหลัง แปด ล้าน มี เอ ไอ ครับผมตัวนี้ หน้าจอสับพีนะ รู้สึกว่าหน้าจอตัวนี้สีสันในการสู้แสงคือดีมาก หน้าจอ หกจุดเจ็ดสี่ นิ้วครับ refresh ในการทัชคือ เก้าสิบ เฮิรตซ์ สุดจริงครับ ตัวเครื่องมีการป้องกันการตกกระแทกผมแล้วก็กันฝุ่นกันละอองน้ำด้วยผมซึ่งบอกเลยตัวนี้สเปคให้มาถือว่าจัดเต็มจริง กล้องถือว่าจริงสับพีนะงบไม่เกิน สามพัน ตัวนี้มีความคุ้มค่ามากๆผมคือ สามสิบ ซี กับเจ้าตัว Note หกสิบ เอส ตัวนี้อ่ะสับพีนะสูสีกันมาก ใช้งานโคตรดีครับ บอกเลยว่าดีไซน์สวย หน้าจอทัชโคตรดีผมตัวนี้เป็น Android สิบสี่ ด้วยนะครับ ซึ่งพี่ใช้งานมาบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากครับ RealMe ก็ลองมาจาก Oppo เขาทำให้ใช้งานทั่วไป คือตัวนี้ดีกรีมันดีมากครับ เพราะว่ามันลองมันก็ Oppo นั่นแหละครับผมตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าสุดจริงกับงบตัวนี้ คือใครชอบ RealMe อ่ะไม่ควรพลาดตัวนี้กับงบเรท สองพัน กว่าบาทสปีรู้สึกว่าโคตรคุ้มค่าคุ้มราคาครับ บอกเลยว่าตัวนี้พี่ให้ สิบ เต็ม สิบ ในความคุ้มค่านะครับ ใช้งานดีมาก พี่สัมผัสมาแล้วใช้งานโคตรดีผม มาดูเจ้าอีกตัวคือคุ้ม คือ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย กับเจ้าตัวนี่ครับ Poco ซี เจ็ดห้า รุ่นต่อยอดมาจากตัว ซี หกห้า ซึ่งพี่ใช้งานมาตัวนี้บอกเลยว่าสเปคคือดีจริง แล้วก็เจ๋งจริงครับ โคตรคุ้มค่าคุ้มราคาอีกเช่นเคยครับผมตัวนี้ ซึ่ง ซี พี ยู ผมตัวนี้ให้มาดีมากนี้ Unisoc ที หกหนึ่งสอง ความเร็วจะมากกว่า Unisoc ที หกศูนย์หก นะครับ ซึ่งอันนี้ลื่นไหลดีมากครับ อันนี้ให้มาคือดีจริงครับ ตัวนี้ให้มา Helio จี แปด หนึ่ง นะผมตัวนี้เป็น Helio ที่พี่รู้สึกว่า เฮ้ย ให้ ซี พี ยู มา จี แปดหนึ่ง Ultra ก็ถือว่าเป็นความเร็วที่มากกว่า จี แปดหนึ่ง ธรรมดาผมตัวนี้ ให้แรมมา หก กิก บวกเพิ่ม หก กิก กับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน ดีไซน์มีความสวยงามในการใช้งาน หน้าจอใหญ่มาก หกจุดแปดแปด นิ้ว เป็นหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ครับ สุดจริงสับพีถือว่าไม่เกิน สามพัน ตัว Poco ซี เจ็ดห้า ถือว่าเกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับผมตัวนี้ ยืนยันจากพีเพเลยว่าตัวนี้ใช้งานคือคุ้มจริง กล้องดี หน้าจอทัชดี ซี พี ยู ดี เล่นเกมกลางๆต่ำก็ถือว่าเพียงพอ เดี๋ยวผม อันนี้ก็เล่นเกมเหมือนกันผม กลางๆต่ำ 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 กลางๆต่ำมาผม ส่วนมากก็จะเล่นที่กลางๆต่ำๆนะครับผม ซี พี ยู นะครับ ซึ่งพี่ใช้งานมาบอกเลยว่า สี่ ตัวนี้ใช้งานดี ผมมาดูอีกตัวผม เจ้าตัวนี้ครับ Nubia วี หกสิบ Design ซี พี ยู Unisoc ที หกศูนย์หก Octa Core ใช้งานดีมาก สเปคกล้องให้มาคือจัดเต็มจริง กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน มี เอ ไอ ซึ่ง Nubia คือดีกรีมาจากตัว แซด ที อี ผมตัวนี้สับพีนะ ใช้งานมาถือว่าสุดจริงครับ ครับ สเปคดีมากผมตัวนี้ หน้าจอผมในการ touch ก็ถือว่าดีมากผม สีสันถือว่าดีจริงผมตัวนี้ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ในการ touch ซี พี ยู ดี แรมให้มาก็เยอะ ตัว ROM ให้มาเยอะมาก ความจุตัวเครื่อง สองร้อยห้าสิบหก กิก ซึ่งพีใช้งานตัวนี้มา support กับแอปธนาคารต่างๆ ก็ถือว่า support ดีมาก มีความลื่นไหลและความ smooth ในการใช้งานสปีถือว่าเพียงพอ แล้วก็ใช้งานได้อย่างดีมาก แรม สี่ กิก บวกเพิ่มอีก สิบ กิก เป็น สิบสี่ กิกผมตัวนี้สปีถือว่าทำการบ้านมาดีมากครับ โคตรสุดนะผมตัวนี้ ใช้งานดีมากกล้องหน้าแบบเจาะรูด้วยสปีตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มครับ แบตถือว่าอึด เอาจริงนะ แบตต่างๆที่พีมาให้ดูวันนี้ คือทั้งหมดทั้งมวล เจ็ด ตัวนี้คือแบตอึดหมดนะครับ มาดูตัวคุ้มที่งบ rate สองพัน ครับผมตัวนี้เจ้าตัว Tecno Spark Go หนึ่ง มือถือสุดคุ้มจากตัว Tecno ตอนนี้วางจำหน่ายล่าสุดคือ Tecno Spark Go หนึ่งนะผม ตัวนั้นก็คุ้มนะครับ ตัวนี้ให้ ซี พี ยู บอกเลยว่าเร็วแรงมากกับตัว ซี พี ยู Unisoc ที หกหนึ่ง ซึ่งบอกเลยว่า หกหนึ่งห้า ตัวนี้สับพีนะ ถือว่าเป็น ซี พี ยู ที่มีคุณภาพเร็วแรง อาร์ โอ วี ปรับสูงสุด หกสิบ เฟรม จัดการ frame rate ดีมาก body มีการดีไซน์ที่มีความสวยงามจริงครับ ซึ่งพี่ยกให้เลยว่าตัวเครื่องมันสวยจริงตัวนี้นะครับ นี่สำหรับในปลายปีนี้บอกเลยว่าตัวนี้สับพีให้ สิบ เต็ม สิบ กับงบ สองพัน กว่าบาท โคตรคุ้มค่า คุ้มราคา สูสีกับตัวนี้มากครับผมสับพีถือว่ามันสูสีกันจริงครับสำหรับเจ้าตัว REALME กับเจ้าตัว Tecno ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับ Android สิบสี่ ผมตัวนี้ลำโพง สอง ตัวแบบตัว ดี ที เอส นะครับ ถือว่าเสียงดี มีหูฟัง สามจุดห้า ด้วย ซึ่งพีใช้งานมาถือว่าสุดจริงครับ บอกเลยว่าสุดจริงๆ ไม่อวยผมตัวนี้ใช้งานดีมากครับผมตัวสุดท้ายที่พีรู้สึกว่า เฮ้ย ตัวนี้ใช้งานดีจริงกับเจ้าตัวนี้ครับ Infinix Smart เก้า รุ่นต่อยอดมาจากตัว Smart แปดนะผมตัวนี้บอกเลยว่าสเปคดีมาก หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ หน้าจอ หนึ่งร้อยสิบ เฮิร์ตซ์ ซึ่งมันจะเป็นแบบสเปคเดียวกับ Go หนึ่ง ครับ ซี พี ยู Helio จี แปดสิบเอ็ด Android สิบสี่ ครับผมตัวนี้ลำโพง สอง ตัว กล้องโคตรดี กล้อง skin tone ดีมาก กล้องโคตรดี หน้าจอแบบเจาะรูเหมือนกับเจ้าตัว Go หนึ่ง ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ในการ touch ของหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว แบตให้มา ห้าพัน ซี พี ยู ดี ลำโพงดี เล่นเกมถือว่าสบายหายห่วงครับผม ซึ่งกล้อง กล้องใช้งานดีมาก พี่ไปสัมผัสตัวกล้องมา เอ ไอ ของกล้องในการจับโฟกัส ก็ถือว่าสุดจริงครับผมสำหรับพีนะ Infinix ทำตัวนี้ได้อย่าง perfect จริงครับ ซึ่งพีใช้งานมาบอกเลยว่าทั้ง เจ็ด ตัวนี้ถือว่าคุ้มอีกครับผม อีกตัวคุ้มคือเจ้าตัว Oppo เอ สาม เอ็กซ์ Oppo เอ สาม เอ็กซ์ ให้ สิบ เต็ม สิบ เหมือนกันผม ใช้งานโคตรดีสำหรับใครชอบมือถือราคา rate สามพัน Oppo เอ สาม เอ็กซ์ ถือว่าคุ้มอยู่ขอแนบลิงก์ใต้คลิปในการสั่งซื้อครับ อีกตัวคุ้มเจ้าตัว Honor เอ็กซ์ หก บี ครับ ก็ถือว่าใช้งานมาถือว่าดีทั้งคู่ครับผมที่พี่ใช้งานสัมผัสมา feeling คือดีจริงครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ